สวัสดีครับ พบกับหมอออฟยิปซีดิวรี่อีกครั้งนะครับในสัปดาห์นี้นะครับ ซึ่งสัปดาห์นี้ จะเป็นการทำนายดวงชะตาของแต่ละราศีทั้ง สิบสอง ราศีนะครับ ประจำสัปดาห์ โดยสัปดาห์นี้จะเป็นของวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม จนถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ว่า แต่ละราศีในสัปดาห์หน้าเนี่ยที่ถึงเนี่ยครับจะเป็นยังไงนะครับอ๋อแต่ก่อนจะไปฟังกันนะครับ ผมก็ขอฝากท่านกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกดแชร์นะครับ กด Subscribe กดติดตาม แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงในทุกสัปดาห์หรือถ้ามีคลิปอะไรมากกว่านี้ผมก็จะลงจะได้ไม่พลาดกันไปนะครับ แล้วก็ในสัปดาห์นี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องการการอ่านไพ่นิดหน่อยนะครับ เพราะมี คนคอมเมนต์มาด้านหลังมาว่าผมพูดพูดยาว ยาวมากก็คือทั้งสองราศีก็รวมๆครึ่งชั่วโมง นะครับ ก็เลยว่าขอให้คุณหมอเนี่ยลองปรับเปลี่ยนวิธีพูดให้มันกระชับขึ้นได้ไหมทำอะไรให้มันมันเหมือนสั้นลงนิดนึงแล้วแต่ได้ใจความเยอะขึ้นหน่อยอ่ะผมจะลองปรับเปลี่ยนดูนะครับ ว่าครั้งนี้นะครับคุณผู้ชมทุกท่านคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยจะชอบแบบนี้ไหมหรือ หรือจะชอบให้พูดแบบเก่านะครับ ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับแต่เดี๋ยวคราวนี้เรามาดูกันก่อนที่ว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยแต่ละราศีเป็นยังไงนะครับ มาดูที่ราศีแรกครับราศีเมษในสัปดาห์หน้านะครับ สิบเอ็ด พฤษภาคมถึง สิบเจ็ด พฤษภาคมเป็นยังไงบ้างจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า ราศีเมษได้ไพ่ Page of Wands กลับหัวครับก็คือเด็กเด็กถือไม้กลับหัวเนี่ย ถ้าแปลโดยรวมนะครับในเรื่องของสัปดาห์หน้าชาวราศีเมษอาจจะต้องทำอะไรซ้ำๆเดิมๆหรือมีเหตุการณ์เก่าๆปัญหาเก่าๆเรื่องเก่าๆที่ที่มันค้างคาอยู่ที่ยังเคลียร์ไม่จบเนี่ยแล้วบางทีคุณลืมไปหรือบางทีคุณพลาดไปมันกลับมาครับในสัปดาห์หน้ากลับมาให้คุณได้แก้ไขกลับมาให้คุณได้พัฒนามันขึ้นพัฒนาให้ทำรู้สึกว่าคุณมีโอกาสที่ดีขึ้นกับมันนะครับแต่อาจจะแก้ไขยากหน่อยอาจจะไม่เสร็จในสัปดาห์หน้านะครับอาจจะข้ามสัปดาห์ไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นให้เป็นเนี้ยขึ้นมาหน้าของการชีวิตในสัปดาห์หน้าอาจต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างนะครับ เรื่องตารางเวลาเออตารางงานหรือการใช้เงินรวมไปถึงเรื่องความรักด้วยเหมือนกันนะครับด้วยไพ่ใบนี้มันมีเรื่องของการการที่ต้องกลับไปแก้ไขสิ่งที่เราเคยทำผิดพลาด เพราะฉะนั้นชาวราศีเมษเนี่ยต้องระวังตรงนี้นะครับก็คืออะไรที่คุณเคยพลาดไปแล้วมันกลับมาเนี่ยคุณต้องแก้ไขมันไม่ใช่หนีมันนะนะครับส่วนสิ่งที่อยากจะเตือนนิดนึงไพ่นี้เนี่ยเรื่องไพ่ Page of Wands เนี่ยของเราก็คือการแก้ไขโดยส่วนมากคนที่ไพ่เนี่ยมักจะมักจะ ไม่อยากจะแก้ครับ คือเหมือนกับเฮ้ยมันจบไปแล้วมันผ่านไปแล้วฉันไม่อยากจะรื้อฟื้นมันขึ้นมาแต่คุณหนีไม่ได้นะผมย้ำอีกครั้งคุณหนีมันไม่ได้คุณต้องแก้ไขมันเพื่อให้มันผ่านพ้นไปด้วยดี นะครับถ้าในสุขภาพนิดนึงแล้วกันนะครับแต่ไพ่นี้มีการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อตัวนิดหน่อยนะผมแถมให้ ครับปวดนิดหน่อยปวดนิดหน่อยนี่ไม่ใช่แบบเจ็บช้ำอะไรนะคือแบบมันมันล้าเฉยครับทางชาวราศีเมษอาจจะ หาพักผ่อนนิดนึงนอนนะครับหรือให้ใครที่บ้านนวดให้ก็ได้ ลูกหลานญาติพี่น้องนะครับ ทีนี้เรามาดูของราศีต่อไปดีกว่าราศีพฤษภจะเป็นยังไงบ้างในสัปดาห์หน้านะครับ ราศีพฤษภได้ไพ่ The Chariot กลับหัวอ่า Chariot หมายถึงการสู้รบการใช้กำลังการใช้พลังทั้งร่างกายแรงใจแรงสมองนะครับจะจะต่างกับราศีเมษนิดหน่อยราศีเมษคือกลับการแก้ไขงานใช่ไหมครับของราศีพฤษภเนี่ยจะเป็นการต่อสู้การเอาชนะปัญหาที่เข้ามาใหม่ๆอย่างว่าใหม่ๆนะเป็นเรื่องใหม่ๆเลยเป็นปัญหาใหม่ๆที่เข้ามาหาคุณไม่ว่าเป็นเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องความรักเรื่องสุขภาพหลายๆอย่างมันประดังเข้ามาพร้อมกันคุณต้องใช้พลังกายพลังใจที่สูงมากแล้วก็ ใช้ใช้การการมองเป้าหมายที่คุณต้องการ เพื่อจะสำเร็จมันในสัปดาห์หน้าเพราะในสัปดาห์หน้าเนี่ยชาวราศีพฤษภอาจจะวุ่นวายมากๆเพราะฉะนั้นวุ่นวายเพราะฉะนั้นพอกลับหัวเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการ ต้องไปสู้คนนั้นต้องไปแถงเถียงกับคนนี้ต้องเอาชนะคนนั้นให้ได้ด้วยเหตุผลแบบนี้ส่วนอีกคนนึงก็มีเหตุผลอีกแบบนึงอะไรเงี้ยทั้งที่อาจจะเป็นเรื่องเดียวกันก็ได้แต่คุณต้องชนะเขาทั้งหมดให้ได้เพราะฉะนั้นเหนื่อยแน่ๆของชาวราศีพฤษภแต่ไม่ไม่ถึงกับขั้นล้มหมอนนอนเสื่อด้วยนะเรื่องไพ่ใบนี้คือมันเหนื่อยกายเหนื่อยใจก็จริงแต่คุณยังมีพลังดีๆอยู่ในตัวเองนะครับเขาเรียกพลังเยอะเพราะฉะนั้นค่อยๆใช้ครับแก้ถูกจุดแก้ให้ตรงจุดค่อยๆปรับเปลี่ยนไปว่าจะแก้แบบไหนนะครับของชาวราศีพฤษภนะในเรื่องที่ต้องระวังจากราศีพฤษภจะเป็นเรื่องผมขอเตือนเป็นเรื่องอุบัติเหตุทางรถยนต์นะครับหรือการเดินทางด้วยรถนี่แหละไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์จักรยานรวมด้วยนะให้ระวังไว้หน่อยเพราะชาวราศีไปถึงการพุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วนะครับบางทีเบรกไม่อยู่หรือถ้าของเราถนนลื่นๆนะช่วงนี้บางที่ฝนตกนะครับชาวราศีพฤษภต้องระวังนะครับอย่า อย่าประมาท ในการควบคุมยานพาหนะต่างๆนะครับอันตรายด้วยนะ ราศีต่อไปดีกว่าครับมาดูราศีเมถุนนะราศีเมถุนเป็นยังไงสัปดาห์หน้านะครับ ราศีเมถุนได้ไพ่ Wheel of Fortune ครับอ่ะ Wheel of Fortune Wheel of Fortune เนี่ย มันเป็นไพ่แห่งโชคชะตาที่กำลังพลิกผันครับคำว่าพลิกผันด้วยส่วนมากนะจากไพ่ใบนี้จะพลิกไปทางที่ดีทั้งนั้นนะครับอะไรที่ร้ายๆก็จะดีขึ้นอะไรที่ยากๆก็จะง่ายขึ้นอะไรที่รู้สึกว่ามันมันตะขิดตะขวงใจมันมีอารมณ์คมในเนี่ยก็จะได้รับรู้คำตอบหรือรู้ข้อมูลจริงๆหรือรู้เหตุผลจริงๆของสิ่งนั้นนะครับอะไรหลายอย่างกำลังจะเข้ารูปเข้ารอยดีขึ้นสำหรับชาวราศีเมถุนแต่สิ่งที่เราชาวราศีเมถุนต้องระวังนะครับคือการเจ็บป่วยของญาติผู้ใหญ่ อันนี้ลิงก์ไปที่ญาติผู้ใหญ่ของชาวราศีเมถุนเลยเพราะ The Wheel of Fortune เนี่ยมีความหมายอีกด้านนึงคือการเจ็บป่วยรุนแรงนะครับเจ็บหนักเลย อาการติด เชื้อต่างๆอาการไม่สบายต่างๆอุบัติเหตุต่างๆรวมอยู่ในหมดเลยเพราะฉะนั้นชาวราศีเมถุนอาจต้องดูญาติผู้ใหญ่นิดหนึ่งคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายนะครับระดับนี้ขึ้นไปนะครับลุงป้าไม่เกี่ยวเอาใกล้ๆวงวานใกล้ๆเรา นะครับ สิ่งต่อมาเรื่องข้อจูนเนี่ยของแถมให้นิดนึงแล้วกันในสัปดาห์หน้านะครับชาวราศีเมถุนเนี่ยบางท่านนะบางท่านอาจจะมีโชคเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ คำว่าโชคกับอสังหาริมทรัพย์เนี่ยหมายถึงอาจจะซื้อมาขายไปได้ อ่าจะซื้อก็เจอของที่ถูกใจจะปล่อยก็เจอลูกค้าที่ถูกใจอย่างนี้นะครับเพราะนั้นก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะฉะนั้นโอกาสดีๆเริ่มแล้วสำหรับชาวราศีเมถุนในสัปดาห์หน้าเพราะฉะนั้นขอให้รีบคว้านะครับคว้าให้เยอะๆคว้าให้เยอะๆเลยนะครับไม่ต้องกลัวก็เช่นแบบเฮ้ยบอกว่ามีโอกาสดีคุณนอนอยู่บ้านเฉยๆอันนี้ก็ไม่ได้อะไรนะคุณต้องคว้ามันให้ได้นะครับสำหรับชาวราศีเมถุนนะคว้ามันมาให้ได้นะครับ มาดูราศีต่อไปดีกว่าราศีกรกฎครับสัปดาห์หน้าเป็นยังไง ราศีกรกฎได้ไพ่สองไม้ครับ <coughs> สองไม้เนี่ยมันหมายถึงลักษณะของการทำงานที่เป็นราบรื่นขึ้นอะไรที่เคยวุ่นวายอะไรที่เคยรู้สึก ติดขัดอะไรที่เหมือนกับว่าเฮ้ยผู้ร่วมงานไม่ช่วยเหลือกันเลยผู้ร่วมงานต่างตัวใครตัวมันอันนี้กลายเป็นทำทุกอย่างร่วมมือกันทำมุมมองเดียวกันเป้าหมายเดียวกันแล้วเดินไปด้วยทั้งทีมแล้วในเรื่องของงานชาวราศีกรกฎสบายใจได้เลยนะครับในสัปดาห์หน้ามีเรื่องของการทำหน้าที่ที่คล้ายๆกันและเป็นอะไรที่คุณต้องการแบบนั้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นส่วนเรื่องทั่วไปเนี่ยด้วยไพ่สองไม้คือการเจอเจอพบเจอโอกาสใหม่ๆด้วยบอกแล้วว่าเรื่องงานโอเคคนที่ทำอยู่อาจจะมีเรื่องของการโฟกัสงานที่เดียวที่ดีแต่ไพ่ใบนี้มีความหมายแฝงเรื่องงานใหม่ครับอาจจะมีคนเสนอให้ว่าเออมาทำงานกับพี่ไหมมาทำงานกับผมไหมมาทำงานกับเราไหมเป็นญาติพี่น้องนะครับเพื่อนนะเจ้านายเก่าโทรตามได้หมดเลยเหมือนกันงั้นชาวราศีกรกฎอาจจะมีเรื่องดีๆเรื่องงานเกิดขึ้นนะครับหรือเรื่องที่ต้องระวังจากชาวราศีกรกฎคืออีโก้ตัวเองแหละ เพราะว่าสองไม้มันต้องไปด้วยกันทั้งทีมแล้วชาวราศีกรกฎจะมีอีโก้ตัวเองอยู่หน่อยๆนะบางทีแบบเฮ้ยคิดว่าสิ่งที่ตัวเองคิดและจะลงมือทำเนี่ยมันถูกกว่าคนอื่นเพราะฉะนั้นในสัปดาห์หน้าขอให้ลดสิ่งนี้ลงหน่อยนะครับชาวชาวราศีกรกฎ ทำตามแผนที่เขาวางไว้ให้ไม่ต้องคิดไม่ต้องคิดเผื่อให้เขาไม่ต้องแก้ไขเขารอให้เกิดปัญหาเสนอแนะเข้าไปพอ เขาเอาเขาเอาวิธีการของคุณคุณค่อยใช้อย่าไปทำก่อนนะครับเตือนไว้ก่อนนะอย่าไปทำก่อนเพราะทำก่อนอาจจะมีปัญหาตามมาภายหลัง นะครับทั้งชาวราศีกรกฎในสัปดาห์หน้าต้องระวังแล้วก็ชาวราศีกรกฎอีกอันนึงอาจจะมีลูกน้องหรือ buddy ใหม่เข้ามาเป็นบริวารนะครับเป็นบริวาร <coughs> เพื่อก็เป็นข้อที่ดีด้วยเพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎ ลดอีโก้ตัวเองนิดนึงแล้วก็ทำงานตามแผน ก็จะผ่านไปได้อย่างง่ายดายครับ มาดูราศีต่อไปดีกว่าราศีสิงห์นะครับราศีต่อไปได้ไพ่อะไรสัปดาห์หน้า ชาวราศีสิงห์ได้ไพ่แปดมาอ่าแปดเหรียญนะครับแปดเหรียญหมายถึงโชคลาภหมายถึงเงินหมายถึงการปันผลที่ตัวเองทำลงไปแล้วได้เงินกลับมาเยอะเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์ในสัปดาห์หน้าเนี่ยจะมีเรื่องของโอกาสดีๆในเรื่องของโชคลาภนะครับเรื่องการเงิน เรื่องของ อ่าสิ่งของถูกถูกใจของมีค่าต่างๆ จะวนเวียนเข้ามาเช่นคุณอยากจะซื้อสิ่งนี้เหลือเกินหาไม่ได้ทันทีสัปดาห์หน้าอาจจะเป็นคนเสนอให้แต่อาจจะราคาสูงนิดนึงนะครับหรือบางท่านนะชาวราศีสิงห์บางท่านให้มีขึ้นมาไปเสี่ยงโชค ก็มีโอกาสได้เพราะแปดเหรียญไปถึงเงินนะครับอ่าแล้วนะเท่าที่อยู่อยู่ตอนนี้งวด จากหนึ่งเมษายนมาสิบหกพฤษภาคม ก็เสาร์หน้านะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์เนี่ยเรื่องเรื่องโอกาสดีๆเรื่องอะไรดีจะเริ่มในสัปดาห์หน้ามีอะไรทำให้คุณมีความสุขเยอะขึ้นแต่อยากจะเตือนนิดนึงนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์คนไหนที่นั่งทำงานกับโต๊ะบ่อยๆอ่าไพ่ใบนี้มันหมายถึงการเจ็บปวดบริเวณกระดูกสันหลังนะครับกระดูกคดกระดูกงอกระดูกบิดเรือกระดูกเคลื่อน เพราะฉะนั้นถ้ารู้สึกมีอาการอย่างนั้นไปหาหมอนะครับเพราะกระดูกสันหลังนี่มันมันรักษาด้วยตัวเองยากอาจจะต้องให้หมอเช็คอาการว่ามันเกิดจากอะไรนะครับบางคนอาจจะเป็นแค่บิดผิดจังหวะแล้วมันเคล็ดไปเลยหรือถ้าหลังกล้ามเนื้อมันเคลื่อนมานานแล้วต้องค่อยๆปรับหรือทำกายภาพบำบัดนะครับเพราะชาวสิงห์ระวังตรงนี้ก่อนนะครับ ราศีต่อไป ราศีกันครับมาดูราศีกันสัปดาห์หน้าจะเป็นอย่างไรนะครับเปิดขึ้นมาป๊าบราศีกันได้ไพ่ห้าไม้กลับหัว ห้าไม้กลับหัวเนี่ยจะหมายถึงความวุ่นวายปกตินะมันคือความวุ่นวายความคาราคาซังกับปัญหาเรื่องคน เนี่ยเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักเพื่อนเอ่ยญาติพี่น้องเอ่ยวุ่นวายอะไรหมดแล้วไพ่ได้พอขึ้นมาในสัปดาห์หน้าครับคุณจะปลีกวิเวกแล้ว คำว่าปลีกวิเวกคือฉายเดี่ยว ทำงานคนเดียว นะครับไม่ไม่ต้องการลูกมือไม่ต้องการใครมาเข้ามายุ่งยากวุ่นวายหรืองานที่เคยล้นมือคุณก็จะมีคนเอาไป เขาว่าเอาไปนี่คือคุณอาจจะจ่ายงานให้หรือว่าเจ้านายคุณมาแบ่งมาเอางานคุณไปหรือคุณจ่ายให้ลูกน้องคุณก็ได้นะครับเป็นเรื่องของการการแบ่งเบาภาระของตัวเองออกไปซึ่งมันทำได้และคุณต้องทำด้วยเพราะถ้าคุณยังฝืนที่จะมุทะลุทำตัวเองทุกอย่างคนเดียวหมดเลยนะครับสิบสิบสิบงานเนี่ยคุณทำคนเดียวเนี่ยไม่ไหวหรอกคุณกระจายออกไปครับและอย่างที่บอกคือปลีกวิเวกคือเลือกงานที่เป็นเป็นตัวคุณเป็นเขาเรียกว่าเป็นความชำนาญของคุณแล้วทำมัน ทำมันให้เต็มที่ทำให้ได้ดีแล้วมันจะดีกับคุณเองมากๆนะครับสิ่งที่ระวังต่อมาครับบอกแล้วคุณคุณจะปลีกวิเวกหรือไพ่ห้าไม้คนจะไม่ยอมครับก็จะเข้ามาหาเรื่องเข้ามาสร้างความวุ่นวายให้คุณเข้ามาทำนู่นทำนี่ท้ายดีครับ ปลีกตัวเองออกมาอย่างที่ผมบอกปลีกวิเวกคือ เลี่ยงที่จะปะทะเขาเขาจะพูดอะไรให้พูดพูดจบ ฟังไว้เนี่ยครับฟัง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 อย่าไปอย่าไปใส่อารมณ์กับเขาต่อเสร็จปุ๊บคุณเดินมาแล้วไปทำงานต่อหรือไปทำอย่างอื่นต่อไม่ต้องไปสนใจอะไรคนพวกนี้มากนะครับเพราะยิ่งคุณสนใจเขามากเขายิ่งมีความสุขแล้วเขายิ่งทำให้คุณพังได้เขายิ่งมีความสุขมากขึ้นเพราะฉะนั้นชาวราศีกันเนี่ย ต้องระวังให้ดีเลยเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะครับส่วนเรื่องที่ต้องระวังเกี่ยวกับสุขภาพก็ต้องเป็นเรื่องการปวดหัวได้แหละนะครับเพราะโหคิดเยอะวุ่นวายงานมันเยอะแล้วก็พอจะทำแบบคนเดียวฉายเดียวเนี่ยก็ต้องทุ่มเทเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีกันอาจจะต้องระวังตรงนี้นิดนึงนะครับว่าบางทีพักผ่อนเพียงพอทานอาหารเยอะดื่มน้ำไม่เยอะช่วยลดอาการปวดหัวได้นะครับมาดูราศีต่อไปกันดีกว่านะครับราศีต่อไปคือราศีตุลว่าในสัปดาห์หน้าเป็นยังไงบ้างนะครับราศีตุลได้ไพ่ เจ็ดไม้ครับเจ็ดไม้นี่คือความวุ่นวายคล้ายๆกับราศีกันเลยแต่ต่างกันครับราศีกันคือคือเรื่องของการการที่คุณปลีกวิเวกมาได้แต่ราศีตุลปลีกวิเวกไม่ได้นะครับต้องรับรับมือรับหน้าเผชิญหน้ากับการต่อสู้ครั้งนี้กับการทำงานนี้กับการเจอลูกค้าอย่างนั้นมีปัญหาคนละแบบเข้ามาพร้อมกันงานเจ้านายก็สั่งนู่นสั่งนี่จะเอาเรื่องนี้คือมันวุ่นวายมากๆแล้วนี่เจ็ดไม้คือคุณแบบเฮ้ยถ้าถ้าฉันมีที่ไปที่อื่นฉันไปแล้วนะ ซึ่งมันมีโอกาสนะครับชาวราศีตุลในสัปดาห์หน้าเนี่ยอาจจะเจอเจอ งานที่ใหม่หรืองานที่อยากทำหรือบางคนออกจากงานประจำแล้วมาทำธุรกิจส่วนตัว เหมือนพบเหมือนพบเจอความสามารถตัวเองแล้วว่าคือฉันไม่อยากทำงานประจำแล้วมันวุ่นวายเหลือเกิน เช่าทำที่ธุรกิจตัวเองดีกว่า ทำให้มัน control ได้อยู่ในครอบอยู่ในความควบคุมตัวเองได้อยู่ในมือแล้วเนี่ยมันง่ายกว่าแต่บอกว่าถ้าคุณยังทำงานประจำอยู่นะครับและเป็นลูกน้องคนอื่นหรือเป็นงานของบริษัทอื่นที่คุณดูแลนะด้วยไพ่ใบนี้ขึ้นมามันคือความวุ่นวายการโดนคู่แข่งพยายามจะทำลายการจะโค่นคุณจากบัลลังก์พวกนี้วุ่นวายมากๆเลยนะสาหัสเลยแล้วก็ชาวราศีตุลเนี่ยนอกจากความวุ่นวายเรื่องงานแล้วมันมีความวุ่นวายเรื่องของคนด้วยครับ ทะเลาะกันเองในครอบครัวมีปากเสียงกันในครอบครัวญาติพี่น้องอันนี้ต้องระวังด้วยเพราะเจ็ดไม้คือคือเหมือนเราเรามีอารมณ์มาจากข้างนอกอ่ะ กลับเข้ามาในบ้านโอ้โห คนในบ้านอาจจะมีปัญหาอยู่เนาะมาถามเราเราระเบิดใส่เขาซะงั้น กลายมาทะเลาะรุนแรงเลยเพราะฉะนั้นต้องระวังด้วยสำหรับชาวราศีตุลส่วนที่อยากจะให้ระวังอีกนิดนึงเรื่องสุขภาพนิดหน่อยนะแถมนิดนึงชาวราศีตุลจะมีการปวดกล้ามเนื้อบริเวณต้นแขนและต้นขานะครับสองอย่างคือต้นแขนและต้นขาบางคนถึงขั้นกล้ามเนื้อฉีกเลยก็มีเพราะฉะนั้นชาวราศีตุลต้องระวังนะครับต้องระวังให้ดี ราศีต่อไปครับราศีกันเอ้ยไม่ใช่การสิกันตุลและต้องพิจิกครับราศีพิจิกครับเป็นยังไงในสัปดาห์หน้า ราศีพิจิกได้ไพ่เก้าดาบกลับหัวครับเก้าดาบกลับหัวหมายถึงสิ่งที่กังวลสิ่งที่ที่เคยคาดการไว้มันเกิดขึ้นจริงแล้วคุณมีทางดักทางไว้แล้ว มีวิธีแก้ไขไว้แล้วแต่คุณตกใจแค่ว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอมันเข้ามาแบบนี้จริงๆเหรอทั้งที่เราคุณเคยอาจจะคิดไม่นานแล้วว่าเอ้ยเดี๋ยวจะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแน่แล้วคุณแก้ไขมันได้ คุณคุณรับมือกับมันได้ครับแต่สิ่งที่เรามาจากที่ไพ่ใบนี้ที่มันกลัวจริงๆเลยในสัปดาห์หน้าเนี่ยชาวราศีพิจิกอาจจะนอนหลับยาก นะก็คืออาการนอนไม่หลับนะครับบางทีอาจจะมีความเครียดสะสมมานานแล้วแล้วพอมาเจอสิ่งที่คุณคาดการณ์ว่าต้องเกิดขึ้นแล้วมันเกิดขึ้นแล้วคุณแก้ไขต่ออาจจะเป็นสะสมไปอีกนะครับคุณอาจจะต้องปรึกษาแพทย์หรือ อาจจะต้องใช้ยาบางอย่างในการช่วยคุณได้พักผ่อนได้เต็มที่ขึ้นนะครับในเรื่องตัวต่อไปหรือเรื่องทั่วไปเนี่ยที่ต้องระวังคือเรื่องของมีคมครับ ชาวราศีพิจิกกับของมีคมสัปดาห์หน้าเนี่ยต้องระวังให้ดีว่าใครที่ชอบทำกับข้าวแนะนำว่าอย่าเพิ่งใช้มีด นะครับอย่าเพิ่งหยิบจับพวกของมีคมเลยมีดกรรไกรคัตเตอร์พวกนี้มันจะโดนตัวเองครับมันหรือคนรอบข้าง เช่นบางทีคุณถือกันคัตเตอร์อยู่ที่ออฟฟิศเนี้ยกรีดกระดาษอยู่แล้วเพื่อนเดินมาคุยแล้วคุณเดินไปหาให้หยิบของให้คุณลื่นแล้วคัตเตอร์ไปแทงโดนเพื่อน อย่างนี้ อันนี้อันตรายนะชาวราศีพิจิกต้องระวังนะครับส่วนเรื่องอื่นไม่ค่อยมีอะไรน่ากังวลเพราะว่าพอปกติเก้าดาบเนี่ยมันคือความวิตกกังวลพอมันกลับหัวมาถึงสิ่งที่คุณคาดการณ์ไว้แล้วอ่ะเพราะฉะนั้นคุณอาจจะ หาทางออกเพิ่มหาทางแก้ไขเพิ่มในปัญหาที่คุณคาดการณ์ว่ามันจะมาดีกว่าอันนี้ดีกว่านะครับแต่อย่างบอกแล้วว่าระวังเรื่องของมีคมไปก่อนนะครับ ราศีต่อไปครับราศีธนู เรามาดูราศีธนูเป็นยังไงราศีธนูได้ไพ่สามไม้ครับสามไม้ไม่ถึงการเฉลิมฉลองนะเขาเฉลิมฉลองที่นี้เฉลิมฉลองในเรื่องของความสำเร็จของสิ่งที่คุณรอคอยในเรื่องงานในเรื่องเงินในเรื่องความรักหมดเลยนะครับมีการเขาเรียกว่าการได้ข่าวดีข่าวมงคลการรับรู้ข้อมูลที่ดีขึ้นทำให้งานมันดีขึ้นงานมันเดินได้การได้กำลังใจจากหัวหน้าเจ้านายบริษัทอาจจะมีเรียกว่ารางวัลให้กับพนักงานหรือพวกคุณ ได้มาแล้วมันรู้สึกภูมิใจนะครับแล้วยิ่งใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับชาวต่างชาติเช่นการเจรจาเนี่ยก็จะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะครับพวกชิปปิ้งเอ่ยพวกนำสินค้าจากประเทศเข้ามาเอ่ยเนี่ยก็จะมีข่าวดีเกี่ยวกับงานเกิดขึ้นด้วยในช่วงสัปดาห์หน้าเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูเนี่ยอาจจะมีเรื่องดีๆหลายๆอย่างเกิดขึ้นนะครับในสัปดาห์หน้าทำให้ตัว happy ขึ้นชีวิตมีความสุขขึ้นเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูแทบจะไม่ต้องระวังอะไรเลยนะครับอุบัติเหตุก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับระวังแค่เรื่องเดียวฮะจำมาเรื่องเดียวนะคือการทานน้ำที่ไม่สะอาด นั่นเองนะแค่ไม่สะอาดคือไม่ถึงกับขั้นท้องร่วงแต่อาจจะมีการถ่ายท้องนิดหน่อย นะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูระวังตรงนี้ก็พอนะครับ ราศีต่อไปครับมาดูราศีมังกรเป็นยังไงบ้างราศีมังกรราศีมังกรได้ไพ่สี่ไม้อ่าสี่ไม้ราศีมังกรก็ดีเหมือนกันดีเหมือนธนูเลยแต่ธนูเนี่ยเขาเฉลิมฉลอง สี่ไม้เนี่ยของราศีมังกรเป็นของการเริ่มต้นพื้นฐานงานที่ดีขึ้นอาจจะมีข่าวคราวนะครับข่าวคราวที่คุณอาจได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆในสัปดาห์หน้าว่าอาจมีแผนการที่จะทำให้ให้คุณทำในวันนี้สัปดาห์หน้าซึ่งหัวหน้าคุณอาจจะมาบอกคุณหรือตัวคุณเองรู้ตัวว่าต้องต้องดำเนินการอย่างไรเพราะสี่ไม้หมายถึงการต่อยอด การเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นของงานและความสำเร็จนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีส่วนใครที่เป็นราศีมังกรแล้วเรียนอยู่เนี่ยแล้วไพ่ใบนี้มันขึ้นมาหมายถึงความสำเร็จที่สามารถสืบต่อและสืบขั้นขึ้นอีกขั้นนึงได้อ่าบางคนจบตรี ต่อโทเลยต่อโทต่อเอกต่อเลยนี่แล้วทีนี้เป็นอะไรที่มันจะเป็นขั้นระดับไปเรื่อยๆนะครับแล้วถ้าใครชาวราศีมังกรครับในช่วงประมาณสัปดาห์หน้าเนี่ยจะไปดูบ้านดูคอนโดดูที่ดินเนี่ยไปได้เลยนะครับไปเข้าไปดูโครงการที่ถูกใจอาจจะได้ราคาที่ดีด้วยเพราะราศีไม้ไปถึงบ้านที่อยู่อาศัยเป็นความหมายแฝงนะว่าอยู่อาศัยที่คุณจะได้มาครอบครองนะครับแต่อาจจะไม่ใช่ตอนนี้คุณอาจจะไปดูทำเลนะครับก็เป็นข้อดีไป ราศีต่อมาครับราศีกุมมาดูสัปดาห์หน้าราศีกุมเป็นอย่างไร ราศีกุมได้ไพ่แปดถ้วยครับโอ้แปดถ้วยนี่ราศีกุมนี่เอาละเขาเรียกว่า ถึงเวลาต้องตัดก็คือต้องตัดเลยนะครับราศีกุมขึ้นไพ่มาแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรัก เรื่องอะไรต่างๆนี่เข้ามาอะไรที่คุณคิดว่ามันเป็นปัญหาในสัปดาห์หน้าชาวราศีกุมจะตัดทิ้งละ ฉันจะไม่เก็บไว้ละฉันจะไม่แบบฝืนตัวเองฉันจะไม่คาราคาซังกับมันละฉันจะเดินจากมันฉันจะปล่อยมันให้มันตายไปนะนี่คือราศีกุมใจเด็ดมากนะครับสัปดาห์หน้าคือเป็นเรื่องใจเด็ดละคือไม่ไหวละทนมานานถึงเวลาที่ต้องปล่อยถ้าเรื่องงานก็คืออาจจะอาจจะเทงานเลยนะครับหรืออาจจะบอกลูกค้าว่าเอ้ย งานนี้เราคงทำต่อด้วยกันไม่ได้จบโปรเจกต์นี้ก็คือจบกัน อย่างนี้เลยนะครับหรือหรืออาจจะบอกเขาว่าคือทำไม่ไหวอาจจะคุยกับเขาด้วยสาเหตุเพราะอะไรยังไงแล้วเราถึงทำไม่ได้อาจจะเพราะผู้ร่วมงานคนอื่นหรือเปล่าหรือเรื่องของเนื้องานที่ให้มามันไม่ชัดเจนหรือเปล่าทำไม่ไหวฉันไปละฉันไม่อยู่แล้วนะครับในสิ่งที่ต้องระวังครับของชาวราศีกุมเนี่ยจะเป็นเรื่องของ เครื่องดื่มมึนเมา อ่า ประกาศขายแล้วนะครับชาวราศีกุมเนี่ยจะมีการดื่มพวกนี้เยอะขึ้น คำว่าเยอะขึ้นไม่ใช่ดื่มแบบให้ตัวเองเมาหัวละน้ำเลยนะปริมาณการดื่มจากแต่ก่อนที่อาจจะดื่มวันละแก้วสองแก้วเพื่อเป็นครึ่งขวดเนี้ย <laughs> คือมันเยอะขึ้นด้วยด้วยว่า มันมีความเครียดจากไพ่แปดถ้วยที่ที่เห็นแล้วว่าคือมันมีเรื่องที่เรารับไม่ได้เราทำไม่ไหวกดดันจนเออดื่มพวกเนี้ยทำให้ผ่อนคลายขึ้นนะครับอาจจะต้องดื่มเยอะขึ้นเพราะต้องระวังด้วยแล้วกันแล้วก็ขอให้ชาวราศีกุมที่มีปัญหาหนักอกหนักใจเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะครับหาทางระบายหน่อยเพราะในท่าของแปดถ้วยมาถึงความเศร้าที่อยู่ภายใน เศร้าที่อยู่ภายในใจลึกๆ และยังหาที่ระบายไม่ได้เพราะระบายออกมาครับหาที่ระบายออกมาได้จะไปตะโกนดังๆที่ไหนก็ได้จะคุยกับสัตว์เลี้ยงของตัวเองก็ได้หรือจะหาเพื่อนที่ไว้ใจได้ที่รักษาความได้คุยเพื่อให้ตัวเองผ่อนคลายขึ้นจะดีมากๆเลยนะครับ และสุดท้ายครับราศีมีนครับดูราศีมีนว่าเป็นอย่างไรนะครับ ราศีมีนได้ไพ่ King of Wands ครับ ซีแวนราชาไม้นะครับหมายถึงเรื่องของ สัปดาห์นี้อาจจะมีความเบื่อหน่ายเกิดขึ้นในเรื่องงานคือเบื่องานแหละครับแต่ไม่ไม่ได้ไม่ได้อยากจะออกจากงานนะคือเบื่ออยากหาให้อื่นทำบางทีอะช่วงนี้ work from home ยังมีอยู่ โอ้ยเบื่อไม่อยากอยู่ home ไม่อยากอยู่บ้านละอยากจะออกไปข้างนอกอยากจะไปเจอเพื่อนร่วมงานอย่างนี้จะเป็นอาการประมาณนี้สัปดาห์หน้าคือรู้สึกว่าไม่ไหวละมันมันอึดอัดอะ ฉันต้องออกเดินทางเพราะฉะนั้นลองหาวันสักวันว่างๆครับลองเดินทางก็ได้อะง่ายๆออกไป จากบ้านไปสักระยะไม่เกินสองกิโลสามกิโลอะไปหาอะไรทานก็ได้ครับเพราะตอนนี้ร้านอาหารเปิดละแต่จะนั่งคนเดียวนะนั่งโต๊ะเดียวหนึ่งโต๊ะหนึ่งคนเท่านั้นนะอาจต้องใช้วิธีนี้เพื่อจะให้คุณมีความสุขมากขึ้นเพราะถ้าคุณยังฝืนทำอะไรแบบนี้ต่อซ้ำๆแบบเดิมแต่คุณ คุณไม่ไหวแน่นะครับคำว่าไม่ไหวคืออาจจะทำงานเสียทำเรื่องต่างๆให้มันแย่ลงโดยไม่รู้ตัวนะครับ สุขภาพเนี่ยไม่มีอะไรน่าห่วงเลยนะครับถ้าขึ้นมาแบบนี้สัปดาห์หน้าจะมีเรื่องของอย่างที่บอกความเบื่อหน่ายเท่านั้นที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นงานอาจจะไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ทำได้ไม่ดีเหมือนเดิมมันชาวราศีมีนอาจจะต้องบอกตัวเองว่าเฮ้ยฉันต้องหาอะไรให้ตัวเองรู้สึกมีความสุขก่อนแล้วกลับมาทำงานถ้าชอบกินไอติมออกไปกินไอติมครับชอบกินทุเรียนไปซื้อทุเรียนมากินแล้วค่อยทำงานต่อให้ให้ให้ตัวคุณเนี่ยมีการเคลื่อนที่ออกจากที่เดิมๆซ้ำๆอ่ะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นในเรื่องการทำงานนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับทั้งสองราศีเป็นยังไงให้กับการ อธิบายไพ่แบบนี้ ชอบไม่ชอบอย่างไรนะครับหรือต้องการแบบไหนคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับผมจะได้มีการเอาไปปรับปรุงและพัฒนาในการให้คำทำนายและคำอธิบายในเรื่องของแต่ละราศีในแต่ละสัปดาห์นะครับหรือต้องการให้ทำนายแบบไหน ทำงานระยะเวลายาวขึ้นเช่นเป็นสิบห้าวันหรือหนึ่งเดือนบอกมาได้ครับลองกันดูผมรับฟังทุกความคิดเห็นนะครับขอให้ย้ำเลยนะครับว่าคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับว่าชอบไม่ชอบแล้วก็ฝากนะครับกด Like กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเราจะได้ มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับมีผ้าแดงเข้ามาแล้วเริ่มหาผ้าแดงเข้ามานะครับและยังไงสัปดาห์หน้านะครับกลับมาพบกันใหม่กับผมหมอออฟยี่สิบสี่ Delivery นะครับสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ